ก็ปรับไอ้นี่โกนหนวดโกนเครา ท่านไปก้างโปข้องบาลีเก้า โปคอยโปไอ้โต ทำใจทำต้องเอาเก้าถ้าไม่ได้เก้าก็ไม่เอา จริงนะโตไอ้เรื่องนี้กูยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง พอโปกูแกตื้อว่าเลขเก้าเป็นเลขมงคล ทำเลยต้องลงด้วยเก้า ทำไมได้เก้าแกไม่เอา โซกินเล่กันแล้วกันเวลาแกนอนแกต้องกล่าวตีเก้าเก้านาทีต่อนอน โปมึงอ่ะ กันไม่ตีเก้าเก้านาทีแกไม่นอนทำใจง่วงปลื้มไม่นอน ต้องกล่าวตีเก้าเก้านาทีต่อนอน นอนตีเก้าเก้านาทีอย่าตื่นฟ้าเลยมึงว่าตีเก้าเก้านาทีหัวเจ้าเนี่ยต่อตื่น นอนกันตายองอยู่ที เวลาแกกินข้าวเหมือนแกเปื้อกับมือก้าวกำทางนะแกผู้หีมาเรื่องอันกระจายโจรนี่แหละอ๋อมัน กันได้โจรกำลังไล่ตัวก็เลย แต่ต้องกินเล่กันเลยครับว่านิ้วมือ10 นิ้วแกจับถุมเสียนิ้ว จับแกเฉยไอ้เลือกก้าวแล้ววะ แกลงทุนกันนักนัก ลงไปเล่นปลายเหมือน เปทัก300จะยกขึ้นผู้ควร ยกขึ้นตัวเลยยกขึ้นจนว่าไปกบ900แล้ว ไอ้นั่นโบเลยมึงไม่ใช่ฉลาดในการเล่น ตัวละตัดแกบ้านมึงแกเปิดเล่อยู่จองเดียวนี่จองไหนจองเก้า ค่อยเลื่อนไปเปิดจองอื่นแกตุบมือแก ใช่แกว่าเล่เม็ดเป็นจองจองโง่ ท่านยาเพิ่งตายมาไม่กี่วันใช่โยไว้ก็คืนมันเก่าเกินไปกันเนี่ย ใช่เหนื่อยนี่มึงอย่าไปเล่นกับดากับปนการุน นั่นเลยว่ามาม่าซาโมต้มกินแต่มัน เลือดแต่น้ำตั้งไว้กูกายแก้ว เรื่องนี้ไม่ต้องมาโทษกู ไม่ต้องมาโทษกู ไม่โทษมึงเลยโทษใครมึงต้องไปโทษไอ้แก้วนู่นแหละ ไปโทษไอ้แก้วได้เลยไอ้แก้วนั่นแหละมันบอกกู บอกว่าเรื่องบอกว่ามึงกับมันนั่นได้กินเส้นกัน หันแล้วเว้ยเลือดแต่น้ำตั้งไว้กูกายทอง ไม่กินเส้นกันหลงไม่กินเส้นกัน และทุกครั้งเลยแกโต้นี่กินมาม่าฮาโรไซแกต้องไปนั่งกินกันหน้าจอก ปันเพื่อโต้เตะตั้งกว้างเงินต้องไปนั่งกินกันหน้าจอก มันได้เป็นซ่องตัวขึ้นมาแล้ว อันนะ ความการุณเปิดเผยขึ้นมาแล้ว แต่ใต้ต้องมากูชวนไอ้ต้องกิน แต่กูไอ้ต้องกินเพื่อในจอกด้วยป้าพองมาเด็กใต้เปรต จะไม่กินมาม่าตัวแกอยู่ในจอก แล้วกูไม่ใจเปลืองอะไรเลยไอ้โต้นี้ ใช่แล้วว่าเจอกูเจอปลาเงินปลาทองแกลาดนัดแกตั้มตอง อำเภอตั้มปนาราจังหวัดคอนเรา สามตัวปลาเงินปลาทองกูเจอมาจากลาดนัด กูเลี้ยงในตู้ปลาอย่างดี วันนั้นกูไปธุระแกหลาดหัวอิฐแกก่อน แกพาหัวมันไปขาย อ๋อ มึงขายหัวมัน เออ พาหัวมันไปหลาดหัวอิฐ ว่าไอ้โต มึงอยู่บ้านช่วยแลปลาเงินปลาทองกูกัน รู้สึกว่าว่ายน้ำไม่ค่อยคล่อง ต้องใช้ขายไม่บายแล้ว มึงรู้ไหม กูกลับมาถึงทำพรือปลาเงินปลาทองกู ทำพรือ มันเอาปลาหมอลงไปอยู่กัน อ๋อ ใช่ปลาหมอลงไปใส่ไอ้โตในตู้ปลาเงินปลาทอง แง่ทองว่าปลามันไม่บาย แต่กูส่งปลาหมอลงไปสักทายไม่ดีอะ ดี มึงมาเห็นมั่งไอ้ปลาหมอหยิกก็ปลาเงินปลาทอง ตายโหงซะแล้ว และทำแต่เรื่องงานไม่ทำ นั่นกูนั่งอยู่แก่หล้าหน้าถนน มาถึงบอกกู ไอ้ทอง ไอ้ทอง ไปแลเถอะนู่น แม่มึงรถพลิกตายอยู่กลางบ่อนู่น กูตกใจเหม็ด ว่าแม่ไม่น่าแขบตายเลย และแม่เราไม่เคยเป็นพุทธ ถ้าไปกับแกเดิน ไม่เคยขี่รถกับเพื่อน แต่รถอีพลิกตายได้พรือ แต่ก็เป็นห่วงแม่แกไปบ้าน ไปถึงบ้านแม่ไหนตายเตียน แต่แม่กูก็แลท่าไม่คล้ายบายกันแก ใช่ พริกต้นเหลืองตายแล้วยังรดน้ำอยู่ได้ กูบอกแล้วว่าแม่มึงรถพลิกตาย ว่ามึงไม่เชื่อ กูนึกว่ารถพลิกนู่น ทำเอากูบูโจ้ปน มึงทำกับกูปนนี้ มึงทำแล้วมึงได้ไรนี่ กูถามเตียโต ทำแล้วรู้สึกบายใจ วันสุดท้ายไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน เละๆ ไอ้เปรต
เพื่อนลักขี้ยางเลยยังหนุกเลย อ๋อ มาเครียดไหม คนเราถ้าเครียดยิ่งทุกข์ก็เปอ นายพูนไปกับใครเป็นโจรลักขี้ยาง ผมไปสองคนเมีย ถึงเมียมันเห็นเลยว่าโจรวิ่ง หิ้วขี้ยางผมวิ่งพ้นไปนาวีแล้ว เมียว่า ดู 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 มันวิ่งไปทางพระโด พ้นนาวีไปแล้วดู หิ้วไปประมาณ 20 กิโล วิ่งไปตั้งสองลูกควน อันเคยเมียผมเลย
โอ้ เมียนายพูนนี่ก็เป็นคนที่สนุกสนานนะ
อ๋อ หนุกตึงโลกนั่นว่า ตัวตาวิทโลกผมรำไปแล้ว
โอ้ นั่น นั่น โอ้ เมียนายพูนนี่ชอบ
อ๋อ ชอบกับบ่าววี
เมียนายพูนชอบกับบ่าววี
ครับ เอกชัยมาเล่นไปทุกรอบ
อ๋อ ไปเลย
ชอบบ่าววีนะ
แหลมควรพ้นแล้ว ชอบครันกับบ่าววี
อ๋อ ชอบนักแหละ วันไหนฝนตกน้อยๆ ยางไม่ตัด แล้วก็เปิดเพลงบ่าววีเบาๆ แล้วเอาไก่ผมทำกีตาร์นอนดีด
เมีย
ครับ มันดึงปลายก็ไม่ตึง แล้วมันกิด ติด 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 โตก็วันน้อยโบมันโซโล่ใจการเป็นยุ่มๆ จนว่า โอ้ นั่นครับ แล้วเจ้าของกีตาร์มาว่าเลย ว่าเลยผมหนุกดี ดีดไปนัก โอ้ นั่นครับ โอ้ แต่ว่าวันนั้นดีดๆ อันนั้นไปโตก็ลูกบิดแกนจริงแล้ว ลูกบิดครับ จ้องน้อยลูกบิด ไปเตะตั้งเสียงมันนั้น โอ้ นั่นครับ แต่ลูกไม่ตะเวนออกมา คือแต่เล่นเก้ยกันอยู่บ้าน ในวันนั้นจริงแล้ว ลูกเห็นว่าจริงแล้ว เมียนอนดีดกีตาร์เก้ยผม ลูกบ่าวมาถึงก้มแล ลูกบ่าวว่าทำหรอแม่ แม่ดีดกีตาร์พ่อลูกเออว่ะ ลูกบ่าวว่าใจร้อยนะ กีตาร์พ่อใช่ของนุ้ยนะว่ะ ใช่ของนุ้ยไหม ใช่อะพ่อ ผมว่าของมึงอันกีตาร์โปร่ง ของพ่อกีตาร์ควาย เห็นของพี่บ่าวอย่าไปขึ้นเลยๆ ควายนั้นไวโอลิน ได้แล้วแหละ ได้แล้วแหละ โอ้ มันหนุกกันจริง ครอบครัวคนบ้านนอกบ้านนา อันนี้อยู่อย่างเกลียนกันนี่ โยน
วัง ที่เรากลับเมือง ขังก็ได้ แต่ต้องใช้เมียให้มันทัน เสด็จแม่เพคะ ในเมื่อลูกมาช่วยเหลือเสด็จแม่ปลอดภัยแล้ว ลูกจะพาเสด็จแม่กลับราชวัง ดีแล้วลูกแม่ แม่ก็ภูมิใจเหลือเกินที่แม่ปลอดภัย ว่าแต่ว่าเราจะไปกันวันนี้เหรอเพคะ
แล้วหนูก้อยกับหนูจะหล่อๆ ลุบๆ ลง
อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นใครนี่เพคะเสด็จแม่ เธอชื่อว่าทองกวาว ถูกยักษ์พามาตั้งแต่สมัยโน้นละ เอาละ ให้ผมดีครับหม่อมแม่
ให้ผมดีครับ
ทองกวาว กา บอกกับไอ้กราวมา
ไอ้กราว
มาทางนี้เถอะทองกวาว เขามาแล้วเพคะเสด็จแม่ ทองกวาว ทองกวาว ค่ะ โอ้ เหมือนขี้ตันนั่น อันไหนได้ติดอยู่แต่หน้าอกดำๆ อ๋อ เสื้อรอยถูกกาแฟ เห็นกาแฟนิดเดียวหนุ่มได้ไงน้อย ให้มันสมดุลกันแหละ แอม ชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่อทองกวาว ทำงานไรอ่ะ ทำงานอำเภอ ว้าว
ทำแผนกเดียวกับพี่เลย
อยู่แผนกไหนอ่ะ
เปลี่ยนเบื้องว่านั้น
น้องทำงานอำเภอแล้ว พี่ชื่อไรอ่ะ พี่ชื่อเปียก ชื่อจริงอ่ะ บุญญาเปียก
บุญญาเปียก
พี่เปียกครับ ทำงานไรอะ ขึ้นผึ้ง ฮะ อาชีพไรก็ขึ้นผึ้ง ขึ้นน้ำผึ้งขายนี่ ครับ โอ้ รายได้ดี รายได้ดี ขึ้นผึ้งอะ แต่อันในเมืองนี้ไม่ใช่ค่อยขึ้นแล้ว ถ้าคนทำงานอำเภอไม่ฉีกอนุญาตได้ก็เพราะว่า โอ้ น้องหุ้นกันกับพี่ หุ้นกันขึ้นผึ้งครับ ได้รายได้แบ่งกันพรือ รายได้ น้องฉีกอนุญาตให้พี่ตา ก็นั้นแหละ น้องจะฉีกให้กับพี่ นั่นแหละ แต่รายได้แบ่งพรือ ไอ้ที่เขาทำกันนั้นน้ำมันได้คนฉีก น้องไม่ใช่ขึ้นรอดนั่น แต่ว่านั่นไอ้ ให้ยังคนฉีก แต่พวกนี้ขึ้นลุยแฮะ และรายได้แบ่งกันพรือก็น้ำมันได้คนฉีก แล้วคนขึ้นได้ไรอะ คนขึ้นน้องแต่รังลบนี่ แล้วไม่เอามั่งอะน้ำ เอามั่งอะ แต่ติดรังติดไร ไอ้ไรคน ถึงขี้มันนะ ขี้ของใครของมัน เกิดทีหลังแลนั้น ตกลงกัน <laughs> รอเดี๋ยวนะ กูพาหญิงไปสำเร็จรูป ไป ไถ่เอาน้องเป็นเมียก็อุ้มไปเลย ว้าว ถ้าวันนี้เพื่อเตื้อไปนอนที่โล เพื่อไปนอนที่โล มาเถอะ ไอ้กูจะกูกลายไปกู เปียก กูกันเว้ย แหม มานี่ ใช่ ใครเอาก็ ใช่ รู้อยู่ไหน ใช่ฮะ ปอบ กูก็เที่ยวตั้งปีได้กันไม่เงื้อ เบลอตั้งปี นครศรีธรรมราช ถูก เก่งมาก ประเทศอะไรจนที่สุด ประเทศที่จน ประเทศอะไรที่จน ประเทศจีนครับ เพราะอะไร เพราะสระอีถูกเอาออก ถูก ออก เจนพอเทียจวน มันนี่ว่านั่นเก๊กันนะ กูกับกู ห้าเลือดเนี่ย แถวพรำมาตุ้มจะลาดที่ตาย กูก็แน่จริงทายปัญหานั่นเก๊กับกู ว่า ถ้าครูทายถูกเก๊กูสามที ถ้าครูทายผิดกูเก๊ครูสามที ตกลง ทายมา กูถามว่า ถนนสายหนึ่ง ผ่านนคร ผ่านตรัง ผ่านพัทลุง แล้วตรงไปอยากทราบว่าถนนสายนี้ไปไหน ไปหาดใหญ่ ผิด ไปไหน ไม่ไปไหน ตั้งอยู่อันนี้ ก้มลง
ยิ้มแบบไหนไม่ต้องงง พอกูยิ้มก็ตายปัญหากันนี่ มันทำตาเลยมึงว่ากูตกเค้ก เดี๋ยวกูเค้กตายโอ้มึงก็เลยละ ป้านี่ ลูกกูถ้าเรือปานนี้กูทำแท้งออกไปแล้ว ทำไงรู้เปล่าว่าลูกเรือ โอ้ เอ็กซเรย์แล้ว อันนั้นก่อนเด่นเพราะว่าเมียกูท้อง 7 เดือน กูว่าถ้าลูกพิการกูทำแท้งออก ไปถึงเอ็กซเรย์ หมอบอกว่ายังแขนซ้ายอยู่ข้าง พิการเลย ไม่ ไม่พรือ แล้วแขนซ้าย พอมือยังสองข้าง อ๋อ รวยได้แล้ว กูเหลือนัดแล้วปีนี้ได้ โอ้ กูถ้าเหลือว่าเปียกกูรับบาน ขับแต่ทางไปบ้านมึงเว้นพอดขวางทางของเตียพอเขา หูพอด อันนี้ว่าแต่ขวางทางอยู่อันหู ว่าพอดขวางทาง ว่าแต่พอดอันหู เปลือกพร้าวเลย ผมปลื้อแล้วเนี่ยกู คนลำเลือลำเลือนัดนะเดือนนั้น ปากันว่าป้า มึงไปมั่งละบ้านกู กูให้ของดีเลย แต่ว่าเนี่ยไปเดินให้ดีนะ จอยก็เด็กบ้านกู เด็กเจ้าๆ ใส่กางเกงในตัวเดียวจะเดินหน้าบ้าน โอ้ แล้วไม่แลกันงาม ไม่เตะแลเลย นุ่งกางเกงยีนไว้นอก แล้วใส่เสื้อยืดไว้นอก เห็นว่าใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วปี้ไหนแกใส่ทีสี่ตัวหรอ โหปี้ได้แล้วกูบ่ มาคนแล้วกูจ้ากู <laughs> ข้อต่อไป กูถามไงไอ้นี่ กูถามอะไรเอ้ย สูงเทียมฟ้าเวลาแกงต้องขุด สูงเทียมฟ้าเวลาแกงต้องขุด โน่ไม้ ผิด แลเลย สูงเทียมฟ้าคือขี้เมฆ เวลาแกงต้องขุดขี้มิ้น แหม คุณนึกว่าอย่างเดียวกัน ก้มลง มึงอะเนี่ย อ๋อ ไอ้โตกันยับหนากันเลยนั่นมานั่น ที่สุดท้ายอันมัดเออซอก อย่ายุ่งจ้ะ แล้วทีนี้กูทายมั่งนะ นั่นเสียงกันนะ โอ้
ว่าขวาชาย ตกลงนางเป็ดไปด้วย
พระเจ้าค่ะ ฉันไปกันเพคะ ต่อเดี๋ยวฉันต้องติดตามหาพี่ปูนไปจากครัว จะไปมั่วกับแม่ไม้ล่ะ กับฉันเดียวไม่ได้ค่ะ
เอาก็ไป ถ้างั้นดูแลกันให้ดี
พระเจ้าค่ะ หม่อมพ่อ เกล้ากระหม่อมฉันก็กราบถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ
โชคดี
หม่อมฉันเองกราบถวายบังคมลาเพคะ
นักเรียน มาครับ
ต่อไปนี้ครูจะสอนวิชาให้กับเธอ แต่การที่เรียนวิชาในครั้งนี้ ครูจะทดสอบความสามารถก่อน
ครับ
ครูจะถามเธอว่า ภาษาอังกฤษคำว่ากล่องนี้คืออะไร
Box ครับ
พูดเร็วๆ หลายคำ
Box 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 box
ชามใส่ก๋วยเตี๋ยวภาษาอังกฤษว่ายังไง
Bowl ครับ
สองคนพร้อมกัน
Box box bowl
Box bowl เส้นผมภาษาอังกฤษว่ายังไง
Hair.
สามคนพร้อมกัน Box bowl
Hair.
Box box bowl
Hair.
ทำจนเป็นหมาเลยเนี่ย ไม่รู้ได้นักเรียนกวัดได้ฉีดยารอบดื้อกูแล้ว
ฉลาดกันในหน้าเปรตนี่กว่าพัน ซ้ำแต่งจะไปได้ลงหนังสือนางนวลนั่นเหรอ หนังสือนางนวลบ่หนังสือโป๊ กูกล้าเปลือยเลย ว่าพรือ
อีสอนวิชา มึงอย่าเน่ได้แน่ ถ้ามันเป็นครูมันเก่งปนน้อย ต่อไปนี้ครูจะถามนักเรียนว่า 1,000 ลบออกเสีย 99 เหลือเท่าไหร่
1,000 ลบออกเสีย 99 1,000 ลบออก 99
นายโถ วิธีลบ
เอา 1,000 ตั้ง 99 ไว้ล่าง ศูนย์ไปยืมศูนย์ ศูนย์บอกว่ากูให้มึงพรือ ศูนย์บอกกูก็ศูนย์อยู่ ศูนย์จึงไปยืมศูนย์นู้น ศูนย์นู้นบอกว่ามึงหนังคราวเดียว กูไปยืมหนึ่ง พอไปยืมหนึ่ง หนึ่งบอกว่าอย่าไหลวันแรง กูก็ค่าแจของ
เหล็กปี้แล้วก็จะเล่นยืมกันแก่ตาย
เหลือเท่ากับ 999 เหลือเท่ากับ 901 ครับ
901
ครับ
ผลบวกกับผลลบอะไรมีผลมากกว่า
ไม่แน่นอนครับ
ทำไมถึงว่าผลบวกไม่แน่นอน
เพราะบางทีบวกกันแล้วมาก บางทีบวกกันแล้วผลน้อย
ยกตัวอย่าง
เหาะสี่ลูกรวมกับเหาะสี่ลูก เท่ากับเหาะแปดลูก ถูก เหาะเก้าลูกรวมกับเหาะหนึ่งลูก เท่ากับเหาะ 10 ลูก ถูก ทรายสองกองรวมกับทรายสองกอง เท่ากับเท่าไหร่ครู
เท่ากับสี่กอง
ผิด
เท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับหนึ่งกองแต่เติบๆ อ๋อ กูยอมรับอย่าของกูนาย ไอ้เป็นที่หนึ่งเลยมัน
ข้อต่อไป
ครับ
ครูจะถามเธอว่า <coughs> ครับ อยู่เฉยๆ นะ ครูจะถามเธอว่า ประเทศอะไรที่รวยที่สุดในโลกนี้ ประเทศที่รวยที่สุด ประเทศไทยครับ ประเทศไทยครับ เพราะอะไร เพราะประเทศไทยมีเจดีย์ทอง คือพระธาตุ
เพราะฉะนั้นหม่อมพ่อเกล้ากระหม่อมขอฝากลูก ฝากเมียไปด้วย ไม่ ฉันไม่บ้า ฉันไม่ได้ปล้ำ ฉันไปกับเติ้นต่อเดียวใจ กูได้รู้แต่ไปพบแม่ม่ายตรงไหนไม่หลบแล้ว กูไม่ใช่กูปล้ำได้ เห็นไหมลูก ทำพรือมันแล้ว พี่ได้กันแล้ว ให้ลูกอยู่นี่ต่อเดียวใจ ให้ฝากไว้ต่อเดียวใจ เราไปกัน
เอาแต่นั้นลูกของนายพูนฉันจะให้นางสนมเป็นผู้ที่ดูแลให้ มาด้วยหรือเปล่า
ครับ โน่นจะเดินอยู่โน่นตรงนู้น เจ้าวัดจะเดินเล่นอยู่เดียวใจ โอ้ นัวมาแล้ว
เราเองจะยินดีนะ ช่วยเหลือทางด้านเรื่องนี้ ดูแลเป็นธุระให้ โอ้ นี่ลูกอย่างนั้นเหรอ นี่ลูกพูนเหรอ
ฮะ
ฉันถามว่านี่ลูกพูนเหรอ
ไม่ ชื่อจึงพ่อพูน พ่อหนูพูน ไม่ใช่ลูกพูน
คือฉันหมายความว่านี่ลูกพูนเหรอ
ไม่ใช่ดอกพูน พ่อดอกพูน
แล้วชื่ออะไรเธอ
ชื่อแพม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแพม
ทำไมชื่อแพรม
เม็ดแล้ว บ้าเปือกัน เม็ดแล้วกำแพรม กล้องแก่ไต นะ จริงเวทนาเขาเดี๋ยวกล้องเป็น
ต่อไปจะต้องมีความรู้ เรียนหนังสือหรือยังลูก
เรียนแล้วครับ
เรียนหนังสือแล้ว
ครับ
เออ ดีมาก แล้วตอนนี้ต้องรู้จักประหยัดนะ สอนให้ลูกประหยัดเสียบ้างดิพูน
จำไว้นะลูกบ่าวพ่อ ต้องประหยัดต่อไปหน้าได้เหลือตังค์ พ่อท่องให้ฟังเคยจำไหม มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ใช่ ใช่ อาจารย์อย่าไปเพื่อให้เหลืออะไร บ้ามันปลอมมันแหละ รำคาญแก่ตายลูกพี่เลย อย่าดื้อกับเราไม่ใช่ลูกฟัง ไปขี้ในวงไพ่กูวิปีไตตีตี แต่กูจำขี้ในวงไพ่ ไปขี้ในร้านข้าวต้มมาที่เปรต อ๋อ แม่ แม่ อย่าอีเปรต แม่ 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 แม่จะแม่นะ อย่าดนไม่ได้เป็นเด็กเป็นเล็ก ตูเป็นคนไม่ใช่เป็นเหล็ก อ๋อ ยันตึงก่อนตะวัน ป้านปือเล่งไม่ใช่ลูกฟัง
ต้องรู้มีความสามารถ นี่โตขึ้นอยากจะเป็นอะไร อันไหนแพรม โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นหนูอยากเป็นกำนัน
อยากจะเป็นกำนัน
พระเจ้าค่ะ
คนที่เป็นกำนันมันต้องมีฐานเสียง
บ้าปือ อีเป็นกำนันพรือเราไม่ใช่เคยมีฐานเสียง
มีกำนันไม่ใช่ต้องมีฐานเสียงนี่พ่อ
ทำพรือ
ไปโลตัส ซื้อของให้ครบ 3,000 บาท เดี๋ยวคุณจะได้รับบัตรกำนัน
เออ บัตรกำนัน รำคาญ ไป ไป ปอนปอนไป รำคาญกูเลย ยับเสียเส้น
กันเสียเส้นก็อุ่นน้ำแกงกินกับข้าวเลย
พอหนมจีนเหรอ
พ่อขอตังค์นิด
ให้เราก่อน
ขอตังค์
เอาไปหน่อย
ไปกิน ไปกิน ไปกินตามิม
ให้เราก่อน
กินนมตามิม
นมไรตามิม ก็เรียกไว้ตามุม
เจอไปตามุม
เออ ไปนะไป
ขอตังค์ 20
ไม่มีตังค์ 20
ขณะนั้นขอตังค์ 50
เอา 50 ยัง
ผมกะบ้าแล้วกูจ้า ตังค์ 20 ไหม ตังค์ 50 ยัง
เนี่ยใบ 50 ยังแหละ 20 กูไหนอ่ะ บ้ากัน
เอาเดินทางกันเถอะ เพื่อจะไปประกาศข่าวเรื่องนี้และไปสืบหา
ด้วยความสนุก คนเราถ้าไม่เครียดชีวิตผ่องใส
อะไรนะ
ครับ นี่ผมคิดว่าส่งลูกให้เรียนจบ และได้ทำงาน
เออ ดี ตอนนี้เด็กที่จบปริญญาตรีนี่ก็ว่าทำงานสตาร์ทที่ 15,000
เฮ้ย ก็ว่า
สตาร์ทที่ 15,000
โอ้ ไก่เก้กะเก้กะเครื่องรับจ้างผมยอมเดินแบบนี้ กันสตาร์ท 15,000 บิดก็หลาว 180,000 โอ้ ฮัลโหล เสียกันแดดไม่อุบ โตก็กันในหัวเตียนบอด แต่เสียกันยอดมันเปล่าหัวตอก คือลำบากเหมือนนะจับอยู่ ทุกรัฐบาลนโยบายไปเหมือนกันสักคน
อันเลย
ครับ นี่ว่างนี้เด็กอายุ 7 ขวบก็จับทำบัตรหมดแล้ว
เด็ก 7 ขวบที่ทำบัตรนะ
ครับ
ไอ้ต่อไปไก่ก็ต้องทำบัตรใช่ไหมพูน
ไก่ก็ทำนานแล้ว
ทำมือน้อย
เวลาไปเยี่ยววะเนี่ย ไม่บัตรกำเปลือตั้งกางเกงนะ เห็น อบต. ศักดิ์มายืนทำบัตรอยู่ข้างหลังโรงเลยก็เย็น
บัตรประชาชน
บัตรประชาเด็ก เดี๋ยวจะได้ทำบัตร เออ
อบต. ศักดิ์
กันนี่
เมียชื่อไร
เมียแกชื่อไรที่เขาว่าใจเคย
ปุ๊ เออ ปุ๊
ไอ้นึกไม่ออกสัก เออ โทษกันเปียว
อ๋อ เมียชื่อปุ๊
กัน หรอยตาย ไม่รู้เราไปเปิดปุ๊ป่าดอยแม่ อบต. กู อย่าเปิดกันป่านี้เว้ย
โอ้ นั่น
ครับ อบต. นิดเจ้าภาพ เมียชื่อจอย
เมียชื่อจอย
อันว่างๆ เว้ย เด็กผู้เล่นเกมมีปาไปเสียบคอมเลย
จอยอะนะ
อัน ขอบคุณป้าเจ้าเลยนะ เจ้าภาพแม่ครัวกัน
แม่ครัว
อัน
ชื่อไรแม่ครัว
ชื่อฮิเป สามฮิ
โอ้ ชื่อฮิอย่างกันคน
อ๋อ แล้วแต่ก็ให้ตั้งเลย
โอ้ ชื่อฮิ
ครับ ชื่อฮิ แต่กลางบ้านผมมาเรียกว่าชื่อเล่นชื่อไอ้ส้วม อันในหรอยตายชื่อจริงชื่อจักรลูกนามสกุลสุขา นายกไรก็ตรงนี้ว่าดูแลประชาชน
ยะเดช
นายกไรก็
ยะเบด นายกยะเบด
ไอ้ไรวะ
ยะเบด
ตำบลคู
แต่ตีร้อยๆ ปีเรามาที่ดีพอที่
ตำบลคู
บ้านนอก บ้านนอก
โอ้ แต่คนก็ใจดีเป็นละ
อัน นางวิโรจน์นายฉลามมาแล้วเว้ย อันนี้ตำบลคู ขอบคุณนายกยะเดชนะครับ นายกยะเบด ขอบคุณผู้ใหญ่กัน
ผู้ใหญ่หมู่ไหน
หมู่ 8 ครับ
อ๋อ หมู่ 8
ครับ หมู่ 8 อันนี้ขอบคุณไว้โอกาสตรงนี้
ผู้ใหญ่ไรก็เจอ
ผู้ใหญ่ไรแล้วที่เราเอาต้มมาใบตึงเรารูดกินใบเม็ดตึงเลือก
การ
การ อันนี้นึกไว้โต
ไอ้แม่เอ้ยแม่ ไอ้ ตกใจเลย ไอ้ไรนายพูดแต่ดังแกลกแต่ใจ
ไอ้นั้นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐ
เคย
จอร์จ
จอร์จน้อย
จอร์จ ดับเบิลยู บึ้ม ขี้เกือบแตก ผมตกใจอยู่แก่ยาลาอยู่ น่าขี้คลาด ตอนนี้ท่านรองเวกมาแล้วก็เชิญครับพี่ มาร่วมบันทึกการแสดงสด ซีดี เคยให้รางวัลมา 100 ไม่รู้ปลอกวันแกตกใจด้วยวะ ขอบคุณครับที่ให้มา 100 นะครับนะ ไม่รู้ใครเด็กเดียว ขอบคุณมากครับ ให้นายหนังมา นี่จากคนหลังโรง
นะ
ครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัว อยู่กันไปพี่น้อง เราไม่รบรากัน นู่นพี่น้องมาแต่ยะลา มาแต่เบตง หลายคนก็รักกันทั้งปี